วันนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อวันรับ รางวัลสำหรับ การต่อขนตานะคะ นี่คือรางวัล สำหรับต่อขนตา นี่นะคะรางวัลเอ่อ นี่นะคะ นี่ อันนี้บรรยากาศนักเรียนที่เรียนอยู่นะคะ
นั่งก่อนนั่งก่อนถ้าไม่พอถ้าไม่พอไปเรื่อย
อันนี้คุณครูค่ะคุณครูผู้สอน
อ่ะมาเซ็นชื่อค่ะเนี่ยนะคะเซ็นชื่อเลยแล้วดูด้วยว่าชื่อนามสกุลถูกต้องไหม
อันนี้ครูผู้สอนนะคะ คุณครูผู้สอนนะคะ อันนี้คือพระเจ้าอยู่ บรรยากาศ บรรยากาศในห้องนะคะ อันนี้บรรยากาศในห้องนะคะ อ้าวกระโดดเลยค่ะ
คนไหนใครที่ถ่ายรูปเออ
วันนี้ก็
ไปหมอมา
ทุกคนจะมีใส่เสื้อสีขาวกันนะคะ
เดี๋ยวมอบเองอันนี้ ยืนตรงกลางเลย
ก็จะต้องลงชื่อนะคะ
ใครมีใครมีปากกาไหมคะปากกามันไม่ติดแล้วอะ
รุ่นนี้ก็จะมีทั้งหมดประมาณ ยี่สิบเจ็ดคนค่ะ
มีปะคะพี่มีปากกาปะ
เพื่อนๆที่ต่อขนตาด้วยกันนะคะ วันนี้ก็มารับใบประกาศแล้วก็รับถ้วยค่ะ
นะครับ โอเค ก็กลุ่มนี้ก็จะเป็น สองเดือนนะครับ หรือ แปด วันที่เราเรียนเนี่ยนะครับ ก็คิดว่าทักษะฝีมือของทุกคนนะครับ จะสามารถที่จะ นำไปใช้ ประกอบอาชีพนะครับนำไปใช้การจัดกิจกรรมแข่งทักษะนะครับ เฉพาะภายในแผนกกันนะนะครับ ก็ ถือว่าเป็นการ การแข่ง ซึ่งเราก็ไม่ได้ เน้นในภาพว่าจะต้องแข่งเพื่อให้ได้คนเก่งอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าจะจะเป็นการประมวลนะครับว่าช่วงเวลาที่เรียนเนี่ยนะครับนะครับนำทักษะนะแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆนะครับ นอกเหนือจากในห้องนะครับ อาจจะจากคุณครูนะไปใช้ในการ ประกอบอาชีพนะครับ แล้วก็ไป ไปเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะครับนะรับงานต่างๆก็ขอให้ให้มีความก้าวหน้านะครับ มีความสำเร็จในสิ่งที่ที่ที่ตั้งใจและก็ทำนะครับ ก็ขอครับ
นักเรียนทั้งหมดนะคะที่สมัครเรียนสามสิบชมเชย ด้วยด้วยคุณกิติมาค่ะ
สาม